สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา cast เกมเลยครับ
วันนี้เราจะมาแข่งเกมตัวเอียกันนะครับ
ชาลีชาลีอายุแป๊บนึงนะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคต่อเลยนะ
ชาลีชาลี อยากโผล่หน้าไหมครับคุณ
พูดแบบทันใจด้วยดิ
ไม่ได้ยินหรอกเปิดสุดเลย ชาลีชาลี คุณอยากโผล่หน้าไหมครับ เอาแบบเร็วสุดใจตูดออกมาให้ผมดี
ไม่ได้ยินอ่ะ
บอกแล้ว
หรือว่าต้องใส่หูฟังเหรอ ใส่ไหม
ไม่รู้ โนอีกโนอีก
มาเดี๋ยวไปเอาหูฟังก่อน
ชาลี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  คุณอยากเปิดขี้ไหมครับ
ใส่ด้านนี้
สับได้อ่ะ อุ้ยอยากปวดขี้ไหมครับผมเจ็บจัง
โอเคมา
ไม่ได้ยินเสียง
โอเค
ชาลีชาลีปวดขี้ไหมครับ เออ
มาอีกครั้ง เฮ้ย ชาลีชาลี are you here?
ใส่ข้างนี้แม่งเลย
ได้ยินไหม
ดีละ
คนพูดนะ
เออไม่ได้ยินอู้ย
ตกใจหมดได้ยินยังคนพูดอ่ะ
นะไม่แต่ใส่ได้ดิ อุ้ยหิวข้าวไหม
เดี๋ยวกูนะ
ชาลีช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 ีปวดฉี่ไหมครับ ไม่ปวดแน่นอนเลยเชื่อเขาดิ เฮ้ย ปวดฉี่ ปวด อยากเข้าห้องน้ำกับผมไหมครับ
อย่า มาต่อไปเลยนะครับ
คุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ นมใหญ่ไหมครับ
ปกตินักแคสเวลาเล่นเกมผีอ่ะเขาจะเปิดเสียงดังสุดเลยเรียก
เป็นผู้หญิงนมใหญ่ด้วย
อย่าคิดลึกดิ เอ้าเป็นผู้หญิง ชาลีครับได้ดูข่าวสมเย็ดไหมครับ เช้าแบบนี้ต้องโผล่แน่นอน
โผล่หน้าสวยๆให้ผมดูหน่อยครับ
ต้องถามที่คุณมีพ่อแม่ไหม
เขาบอกโผล่หน้าสวยๆแม่งหน้าเหี้ยชิบหายเลย
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ